Starberry.
สวัสดีค่ะ This is Gift and this is Miss Entertain.
Miss Entertain.
สนับสนุนโดย แอร์เอเชีย ใครๆ ก็บินได้
บิชายอินเนอร์บิวตี้มารีนคอลลาเจนพันพลัสกลูตาคิวเทนง่ายๆ แค่วันละเม็ด
Welcome everyone to join with the International Entertainment Society. Tonight, I'm still and continue to follow the hot news from the Hollywood and Asia pop star. So it's not only make you enjoyable, but also make you fully satisfied with our music stuff. The Interstellar actor star Matthew McConaughey celebrated and received the two thousand five hundred thirty-first his star on the Hollywood Walk of Fame on Monday and had plenty of A-list in attendance, including Anne Hathaway, Jessica Chastain, director Christopher Nolan, and Don Phillips, who cast Matthew in his first film, Dazed and Confused. But it was his loved ones that stole the show. Matthew was joined by his adorable and super fashionable family.
แมทธิว แมคคอนเฮย์เจ้าของรางวัลออสการ์คนล่าสุด ที่กลับมารุ่งอีกครั้งในวัย สี่สิบห้า ปี ได้รับเกียรติให้ประทับชื่อลงบน Hollywood Walk of Fame เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยเขาปรากฏตัวในสูทสีเทา เสื้อเชิ้ตสีขาว และรองเท้าสีดำ โดยไม่ได้ผูกเนคไท นอกจากนั้นเขายังมีภรรยาคู่ชีวิต คาเมเลีย อัลเวส และลูกๆทั้ง สาม คน มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ในพิธีดังกล่าว สามสาวที่ร่วมแสดงกับแมทธิว แมคคอนเฮย์ในหนังเรื่อง Interstellar ยังให้เกียรติมาร่วมงานทั้งเจสสิก้า เชสเทน แอน ฮาธเวย์ และสาวน้อยแมคเคนซี่ รวมถึงดอนฟิลิป ซึ่งเป็นคนที่เลือกให้เขามาเล่นหนังเรื่อง Dazed and Confused ซึ่งถือเป็นงานที่แจ้งเกิดแมคคอนเฮย์ให้เป็นที่รู้จักขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แมทธิวกล่าวว่า นี่คือวันพิเศษสำหรับเขา เป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตและอาชีพ ก่อนอายุ สิบแปด ปี เขาเคยดูหนังมาแค่ สองถึงสาม เรื่องเท่านั้นเอง ได้งานแสดงครั้งแรกที่ออสติน เท็กซัส ในหนังชื่อ Dazed and Confused ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นอาชีพการแสดง และกลายเป็นสิ่งที่เขาค่อยๆรักมันขึ้นเรื่อยๆ แมทธิว แมคคอนเฮย์เป็นที่รู้จักในวงกว้างจากหนังแนวขึ้นโรงขึ้นศาลเรื่อง A Time to Kill ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในฐานะพระเอกหนังโรแมนติก แต่ในช่วง สามสี่ ปีหลัง เขากลับสามารถพิสูจน์ฝีไม้ลายมือในการแสดง และมีงานดีๆติดต่อหลายเรื่องทั้ง Mud คว้าออสการ์จาก Dallas Buyers Club และยังได้เล่นหนังสุดฮือฮา Interstellar ที่กำลังเข้าฉายอยู่ในขณะนี้
No stopping us right now.
Colin Farrell has a message to Ireland voters. Please support gay rights and in a letter published in this weekend, the beloved actor shares the personal story of his brother's journey as a gay man. In the process, Farrell can't help but take a stand in the fight for same-sex couple and calls the government out for making it impossible to marry in the homeland.
ขยับมาที่ คอลิน ฟาเรล ที่ตอนนี้ได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่าเขาอยากจะให้ประชาชนชาวไอร์แลนด์ช่วยกันสนับสนุนผลักดันกฎหมายการแต่งงานของคนเพศเดียวกัน โดยเขาได้เขียนบรรยายความรู้สึกของตัวเองผ่านบทความที่ตีพิมพ์ว่าตนเองมีความรู้สึกต่อเรื่องนี้อย่างแรงกล้า เพราะได้มีโอกาสเฝ้ามองพี่ชายแท้ๆต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตลอด เพราะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งฟาเรลได้พูดถึงพี่ชายผ่านบทความของเขาว่าพี่ชายของเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นเกย์แม้เขาเลือกที่จะทาอายไลเนอร์ไปโรงเรียนถึงการกระทำแบบนั้นอาจจะไม่ใช่วิธีปฏิบัติที่เหมาะสมเท่าไหร่กับการตอบโต้ผู้อันธพาลที่รังแกเขาจนกลายเป็นกิจวัตรก็เถอะ ซึ่งแม้จะโดนคนอื่นตอบโต้ด้วยหมัดการถากถางหรือเสียงหัวเราะอย่างน่ารังเกียจแต่เขาก็ยังรักษาเกียรติและความซื่อตรงเอาไว้ได้เสมอถึงจะเกิดเรื่องร้ายๆกับเขาอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าปัจจุบันเอมิน ฟาเรลพี่ชายของเขาและคู่ชีวิตจะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขที่บ้านแต่เขาก็เผยว่าทั้งคู่เคยต้องเดินทางไปแคนาดาเพื่อจดทะเบียนสมรสกันเพราะการแต่งงานคนเพศเดียวกันไม่ถูกรับรองโดยกฎหมายไอร์แลนด์และในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าไอร์แลนด์จะจัดการลงมติผ่านกฎหมายการจดทะเบียนสมรสของคนเพศเดียวกันซึ่งจากข้อมูลของการทำโพลได้ชี้ว่ามีคนเห็นด้วยถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟาเรลก็หวังว่าการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนของเขาโดยเฉพาะการเล่าถึงเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากของพี่ชายจะช่วยให้ตัวเลขผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้นไปอีก
Mnet has revealed important hints on the upcoming stage and concerts for twenty fourteen MAMA in Hong Kong. The chief director told reporters that there will also be a passionate kiss performance this year. We want to support you, and they have many collaborations in the store to surprise viewers this year.
ปิดท้ายกันที่ผู้จัดงานมอบรางวัลมาม่าหรือ สองพันสิบสี่ Mnet Asian Music Awards ที่ออกมาเผยว่าแฟนๆ เตรียมรอดูฉากจูบบนเวทีระหว่างซูเปอร์สตาร์แห่งวงการเพลงได้เช่นเคย หลังจากงานมอบรางวัลในปีก่อนๆบทจูบก็เคยเป็นไฮไลท์ของงาน มอบรางวัลที่ถือว่าสำคัญที่สุดงานหนึ่งของ K-pop มาแล้ว โดยทีมงานเบื้องหลังการจัดงานมอบรางวัลได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้เรากำลังเตรียมงานสำหรับโชว์ชุดที่จะมีการจูบกันอยู่ซึ่งเหลืออีกแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้น คงบอกไม่ได้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เข้าใจว่าคนรอกันอยู่เยอะ ทางทีมจะพยายามให้มันออกมาเจ๋งกว่าการแสดงฉากจูบของปีก่อนให้ได้ ซึ่งแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วสำหรับโชว์บนเวทีมอบรางวัลมาม่าที่จะนำศิลปินสองคนมาโชว์เพลงพิเศษด้วยกัน โดยเฉพาะศิลปินหนุ่มสาวที่จะต้องมีฉากจูบระหว่างโชว์ให้ชมกันด้วย ทั้งหนุ่มท็อปแห่งวงบิ๊กแบงเมื่อปีก่อน และจางฮยอนซึงกับฮยอนอาจากโปรเจกต์ Troublemaker ที่สร้างความฮือฮาเอาไว้เมื่อปีก่อนๆนอกจากนั้นหนุ่มนิชคุณกับนักร้องสาวรุ่นพี่ไอวี่ก็เคยมาแสดงลีลาร้อนแรงให้ดูกันมาแล้วเช่นเคยค่ะ ซึ่งผู้กำกับงานมอบรางวัลยังเผยอีกว่า จะมีการแสดงของศิลปินเดี่ยว สอง คน นอกจากนั้นก็ยังมีการร่วมโชว์กันระหว่างศิลปินระดับตำนาน กับดาวรุ่งแห่งปี สองพันสิบสี่ ให้ชมกัน และก็อย่าลืมดูโชว์ battle ระหว่างสาวเซ็กซี่กับหนุ่มบอยแบนด์กันด้วย ส่วนซอแทจีที่ได้ชิงรางวัลก็กำลังเตรียมโชว์พิเศษสำหรับงานนี้เช่นเดียวกันค่ะ
How's about the news today? I think you enjoy it. Don't miss tomorrow. I'm still here to report you all at the same. But now the time is up. ก่อนจากกันเช่นเคยนะคะ กิฟต้องขอบคุณนี่เลยค่ะ สายการบินดีๆแบบนี้กับ Air Asia Everyone can fly ใครๆก็บินได้ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ Starberry กับกิฟ Miss intertain ยังเจอกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Miss Entertain.
โอ้โห เรียกว่าเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งบันเทิงฮอลลีวูดบันเทิงเอเชียนะคะ แล้วก็บันเทิงไทยด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะเลิศมากๆเลยทีเดียวถ้าพูดภาษาอังกฤษซิเหมือนมิสกิฟ
เช็คด้า
ฉันฟังเหมือนซากิล่า
ก็ฉันพูดได้แค่เนี้ยแหละ ถ้าอยากดูเต็มๆต้องดูมิสกิ
อ่าไปดูมิสกิฟก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะ สามารถพบกับเราได้ค่ะ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยสถานที่ถ่ายทำสวยๆของเราค่ะสำหรับ Magic Art Museum Bangkok ค่ะ
แล้วค่ะก็มาได้นะคะที่ เอ็ม บี เค ชั้น เจ็ด หาง่ายๆไม่ยากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแบบนี้ให้เราถ่ายทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณนี่เลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราโอเล่สตรอเบอรี่ลูกอมวิตามินซีสูง
สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สบู่น้ำนมข้าวแจม
ดาเม่เซรั่มรังนก มหัศจรรย์บนใบหน้าที่คุณสัมผัสได้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลี่ด็อกเตอร์โทบี แปดพัน มิลลิกรัม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอพีโซดากลูต้าโอโอเวอร์ไวท์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาบีชาอินเนอร์บิวตี้มารีคอลลาเจนพันพัทกุนต้าคิวเทนง่ายๆ แค่วันละหนึ่งเม็ด
บีลอฟความงามเริ่มที่คุณ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับรายการ Starberry ได้ใหม่นะคะ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แน่นอนค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
Magic Art Museum Bangkok พิพิธภัณฑ์ศิลปะแนวใหม่ ที่ผสมผสานนานาศิลป์เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความสนุกสนานมากขึ้น กว่าการชมภาพวาดอย่างเดียว และยังสอดแทรกความคิดสร้างสรรค์ภายใต้คอนเซปต์ ความเป็นไทยของทีมงานคนไทยทั้งสิ้น พบกับพวกเราได้ที่ศูนย์การค้ามาบุญครองชั้น เจ็ด เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มนะคะ
Starberry.